โบ้ยบาทที่นี่พี่น้อง เบิ่งเอา ตำบักฮุง ตำบักฮุงขนมเส้นใส่ เม็ดกระถินริมรั้วมีหมูแคบแคบหมู พูดนะแคบหมูติดมันแคบหมูบ่ติดมันแล้วก็มีอันเพิ่นเอิ้นอีหยังน้อนี่หมูยอ หมูยอล้วนๆหมูยอเอ็นแล้วก็ข้าวโพดพูดนะมื้อนี้สิแห่นข้าวโพดโซ่พูดนะโบ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา หิมะบัดที่นี่พี่น้องมาลุยเบิ่งน้ำสีตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้องเจ๊พี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันปะจ้างัดติงัดงัดติงัดงัดทาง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 งัดงัดติงัดงัดติงัดงัดติงัดติงัดติงัดเบอร์เลยใช่ไหมตามความเรียกร้องแฟนคลับเขามา แฟนคลับบอกว่าเปลี่ยนเพลงนะยายสันโอเคเปลี่ยนเพลงให้เนาะจ้ะเนาะ มาลุยตำหุ่งกันมาที่นี่บู๊ยเลยสมัยแต่ในตำหุ่งคุณผัก ผักเต็มตะกร้า กินผักเยอะๆจะได้แข็งแรงแล้วก็มีนี่นะบู๊เลยสมัยแต่นี่สิให้เบิ่ง มันสิบ่เหี่ยบ่ฮึ มันสิบ่เหี่ยมันสิบ่ขวมบ่ฮึ เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง เลือดสมัยแต่คือเก่าพี่น้องพี่น้องหิมะมาที่นี่มามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซย มาโซยตำบักหุ่งขนมเส้นมีแคบหมูมีผักมีหมูยอ มันเป็นหมูยอบ่เออหมูยอหมูยอเอ็น กับข้าวโพดแคบหมูผัก เลิศสะเมนแตน เชียสวัสดีจ้ะพี่น้องทุกผู้สู่คนอันนี้เป็นอัน เป็นชาเย็น อ้าวโอ้ย นึกว่าหลอดน้อยหลอดตัวนี้มันเป็นตะเกียบห้าเด็กหลานเอ้ย ชาเย็น ชาเย็นชาเย็น หวานเลิศเหมือนกันเลย ตั้งโชว์ไม่ได้มันเต็มเลยมันเต็มตั้งโชว์ไม่ได้ เลือดเลือดเลือดลุยแบบทีนี้ มามามาลุยกันลุยกันแคบหมูอีกแล้วแคบหักซะเนาะ อืม อืม พี่น้อง เอาอีกอันกัน อืม เขาแซ่บอ่ะ เอาอีกอันกัน แซ่บ อื สุดยอดของความเป็นไทย อืม มีแห้งท้องยาวหิว ตำหู ใช่ไหมกระถิน คนไทยเรียกผักกระถิน คนอีสานเรียกผักเกษตร ผักเกษตร เลิศ หมูยอ อืม แซ่บ อืม มันกินทั้งข้างนั่นไหมล่ะ ข้างรถมันแซ่บ ถ้าเวลานอนกับข้างหรอกนะอืม อืม อืม เจ้าพ่อเจ้าแม่ อืม อืม พอ อืม เลิศ บอกได้คำเดียวเลิศ คำเดียวเลิศ ถ้าสามคำก็เลิศสแมนแตน อืม เจ้าพ่อเจ้าแม่ เลิศแซ่บ ไปหน่อยอืมบักพริก พริกบักกินเผ็ด อืม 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 รส อืม อืมเดี๋ยว รส อืม เสียอืม อ่า เจ้าพ่อเจ้าแม่ มันร้อน ชาเย็นชาเย็น อ้าวอ้าว ฮ้อน อืม โอ้แซ่บ ข้าวโพดหวาน สมัยเป็นเด็กน้อยอีแม่ ไปหาข้าวโพดอยู่โคราชอืมรับจ้าง หาข้าวโพดกัน มีเวลากลับมาเวลากลับมาบ้าน เจ้าของสวน เพิ่นให้ข้าวโพดมาหลายหลายเป็นกระสอบ วันนี้มา มาตักต้มแล้วนะมาตัดตัดตัดแบบใส่เนยมาคลุกใส่เนยโอ้แซ่บสมัยเป็นเด็กน้อยนะแซ่บแห้งอืม คลุกซะเนยใส่น้ำตาลอืมหน่อย ปานนี้ขึ้นสวรรค์พี่น้องเอ้ย อืม อ๋อฮ้อน อืม ฮ้อนอืม อืม อืม เลิศ ว่าสิบอกลืมนี่ผักนี่ จะก็ผักอีหยัง แฟนคลับ เอาครีมไปส่งเล่า เราให้ผักอันนี้มาเต็มเลยเราเฮ็ดงานแบบอยู่สวนผักไหมจ้าเราให้ผักนี่มาเต็มเลยพุ่นน่ะ หลายคัก